สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงนี้นะครับ เริ่มกันที่งานขี่ม้า Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า เตรียมจัดยิ่งใหญ่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับสำหรับการแข่งขัน Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับณสนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์กรุงเทพสนามเป้า ภายใต้พระปณิธานในการยกระดับมาตรฐานกีฬาขี่ม้าไทยสู่สากล โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนวงการกีฬาขี่ม้าไทย การแข่งขัน Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Building the Bond Between Horse and Rider Discover the Joy of Horse Connection นะครับ ซึ่งสะท้อนถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างผู้ขี่และก็ม้า มีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานวงการขี่ม้าไทยไปสู่สากล นอกเหนือจากแข่งขันในระดับนานาชาติแล้วนะครับ ภายในงานยังมีการเตรียมกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับประชาชนทั่วไป แล้วก็ครอบครัว อาทิการแสดงสุนัขทรงเลี้ยง การแสดงการขี่ม้า และการประกวดสุนัขในนิทรรศการ The Spirit of Eternal Grace จิตวิญญาณของความสง่างามอันเหนือกาลเวลา
ถ่ายทอดพระราชมรดกแห่งความงามของสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นต้นธารของแรงบันดาลใจด้านศิลปะและสิ่งทอ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทรงสืบสานรักษาต่อยอด รวมทั้งพื้นที่คิดโซนสำหรับเด็กๆและครอบครัว ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างประสบการณ์และดึงดูดความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานอย่างเต็มที่ ยกระดับภาพลักษณ์ของไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการท่องเที่ยววงการกีฬา ดึงดูดทั้งนักกีฬาคุณภาพและกลุ่มนักท่องเที่ยวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในช่วงปลายปีได้ ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Princess Cup Thailand